สวัสดีครับ จากบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีจำกัดนะครับ ผู้นำเข้าเครื่องมือวัดเครื่องมือทดสอบทางอุตสาหกรรมทุกประเภทนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าเครื่อง Digital Coating Thickness Gauge นะครับ เป็นรุ่น 735 นะครับ 735 เป็นของแบรนด์ Electro Physics นะครับของ Made in เยอรมันนะครับ 735 ตัว probe ตัวนี้จะเป็นโมเดล F 1.5 นะครับ F 1.5 ก็คือวัดบนโลหะอย่างเดียวนะครับ บนเหล็กที่แม่เหล็กดูดนั่นเองนะครับ F 1.5 นะครับ ในรุ่นของหัวนี่มีหลากหลายชนิดนะครับ F 1.5 N 1.5 หรือ FN นะครับ อันนี้ก่อนลูกค้าจะเลือกซื้อเนี่ยต้องดูว่าเราจะวัดบน material อะไรบ้างนะครับ แต่วันนี้เรามาให้ดูตัว F 1.5 นะครับ ลักษณะของ probe นะฮะ จิ้มลงไปนะฮะ ตัวนี้หัว probe จะยืดหยุ่นนะครับ material ตรงนี้เป็นสแตนเลสนะครับ หุ้มด้วยพลาสติกอย่างดีนะครับ สมกับเป็น Made in เยอรมันนะฮะ แล้วก็ตัวสายมีการหุ้มแน่นหนาแข็งแรงนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวขั้วสายนะครับ สามารถเปลี่ยนสายได้นะฮะ ให้ดูโดยรอบนะครับ Electro Physics นี่เป็น Serial Number ของเครื่องนะครับ เขาก็จะบอกว่าตัวนี้เป็นเกจนะครับ เซนเซอร์ F 1.5 นะฮะ ใช้เป็นถ่าน 2A นะครับ 2 ก้อนนะครับ ทีนี้เรามาดูอุปกรณ์ที่มาในชุดนะฮะ ก็จะมีคู่มือมาให้นะครับ เป็นภาษาอังกฤษนะฮะ 1 เล่มนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นกระเป๋าสำหรับใส่ substrate ที่เป็นเหล็กที่แม่เหล็กดูดนะครับ แล้วก็แผ่นฟอยล์สำหรับ calibrate มาให้ 3 แผ่นนะครับ ซึ่งแต่ละแผ่นเนี่ยก็จะมี 63 ไมครอน 273.8 938 ไมครอนนะครับ ก็ต้องบอกว่าตัวนี้วัดได้ตั้งแต่ 0 ถึง 1,500 ไมครอนนะครับ วัดได้ 2 หน่วยนะครับ ไมครอนแล้วก็มิล mm นะครับ ต่อมานะครับ ก็มีใบ cer จากเยอรมันมาให้นะครับ Calibration Cert นะครับ จากเยอรมันให้นะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าสั่งซื้อมามีใบ cer มาให้ด้วยนะครับ เป็นมาตรฐานในปีแรกนะครับ ใบ cer ตัวเครื่อง แล้วก็ใบ cer ตัว probe นะครับจากเยอรมันและนี่คือสิ่งที่ได้นะครับ แล้วก็จะมีกระเป๋าสำหรับเก็บเครื่องมือนะครับ มีตัวใส่เครื่องมือกันกระแทก มีสายสะพายมาให้นะครับ ตัวสายสะพายนะครับ แล้วก็มีสาย Data Cable นะฮะสำหรับดึงข้อมูลเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็สามารถโหลดแอปพลิเคชันสำหรับบลูทูธเข้าในมือถือเราได้นะครับ โอเคนะฮะ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันการทำงานของตัวเครื่องนะครับ ปุ่มเปิดปิดนะครับ ซ้ายมือนะฮะ กด 1 ครั้ง โชว์โมเดลขึ้นมา minitest 735 นะครับ เซนเซอร์นะครับ อันนี้คือหน้าจอจะแสดงผลอย่างนี้เป็นไฟ LED สีขาวนะครับ มี cal มีเมนู มี stat นะครับ แล้วก็ ESC ขึ้นลงโอเคนะครับ ทีนี้เราก็ต้อง calibrate เครื่องก่อนนะครับ วิธีการก่อนใช้งานนะฮะ กด calibrate นะฮะ เขาใช้เอา probe เนี่ยจิ้มลงไปบนแผ่นเหล็กนะฮะ โอเคนะครับ พอเราจิ้มลงบนแผ่นเหล็กแล้วนะครับ เพื่อจะ zero นะครับ จากนั้น put standard foil แผ่นแรกนะครับ เราก็ผมเอา 63 ไมครอนลงก่อนนะฮะ put แผ่น standard foil ลงบนโลหะนะครับ แล้วก็จิ้ม 61.2 นะครับ ในแผ่นฟอยล์โชว์ 63 ไมครอนนะครับ บวกลบ 0.5 ทีนี้ผมก็จะ adjust ก่อนนะครับ adjust อันนี้มัน 61.2 ผมจะ adjust ไป 63 นะครับ ผมก็กดปุ่มขึ้นลงนะฮะ ไปที่ 63 ไมครอนตามแผ่นฟอยล์นะครับ จากนั้นผมกดโอเคนะฮะ put แผ่นที่ 2 ลงไปนะฮะ ผมเอา 273.8 นะครับ อันนี้เป็น 279.5 นะครับ นี่ผมก็ adjust นะครับ 73.8 กดโอเคนะฮะ โอเค ครั้งเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เราก็ลองวัดดูนะครับ อันนี้เราก็สามารถไปวัดงานจริงได้นะครับ อันนี้คือวิธีการ calibrate นะครับ 63 63.2 นั่นเองนะครับ ใช้งานง่ายนะครับ แล้วก็เมนูมีอะไรบ้างนะครับ Database ตัวนี้เก็บข้อมูลได้ 10,000 Data นะครับ Bluetooth เอาไว้ sync ข้อมูลเข้าผ่าน Bluetooth นะครับ Display นะครับ ก็ตัวนี้ก็มีเซตวันที่เวลานะครับ เปลี่ยนภาษานะครับ Measuring Unit ก็เปลี่ยนเป็นมิลกับไมครอนนะครับ Switch Off Mode นะฮะ ก็เอาไว้เลือกสำหรับให้มันตั้งเวลาปิดอัตโนมัตินะครับ Signal Light นี่ก็เอาไว้สำหรับตั้งไฟนะครับ แสงไฟเปิดปิดนะฮะ โทนก็เช่นกันให้มีเสียงปิดปิดหรือปิดเสียงได้นะครับ แล้วก็นี่เป็น Data เป็นชนิดของโพกับชนิดของเครื่องนะครับ โอเคนะฮะ ตัวนี้เป็น Electrophysics Made in เยอรมนีนะครับ 735 เป็นรหัสตัวเครื่องนะครับ รุ่น 735 ลูกค้าจะต้องเลือกโผล่นะครับ ตัวนี้คือ F 1.5 minitest 735 นะครับสำหรับวันนี้นะฮะ จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สนใจติดต่อนะครับ บริษัทอิโตคินเทคโนโลยีจำกัดนะครับ โทร 029744354 ถึง 6 นะครับ หรือสายด่วนที่ 088 777 7277 สำหรับวันนี้ขอบคุณครับ
สำหรับท่านใดที่สนใจนะครับ สามารถติดต่อบริษัทอิโตคินเทคโนโลยีนะครับ หรือสายด่วน 0887777277 หรือสามารถแอดไลน์มาเป็นเพื่อนกับเราได้เลยนะครับ